บ
สวัสดีครับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกคลิป
แจกันนี้จะจัดเป็นลิลลี่นะครับ
ลิลลี่ อ้าวเสื้อเรายังสีเดิมอยู่นะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าเรา เพราะว่าเรา
<laughs>
ถ่ายอีกคลิปหนึ่ง
อ่าต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่า
ต่อเนื่องกันนะคะ
นานๆมาที
ใช่
อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งไว้
ลูกค้าสั่งไว้หกสิบใบ
หกสิบใบเป็นลิลลี่นะครับ
เป็นลิลลี่
เป็นกุหลาบบ้างลิลลี่บ้าง
มีทุกดอกอะครับ ดอกอะไรที่
เพราะว่ามันทั้งทั้งหลายแจกันเนาะ
มันเยอะ มันเยอะ
มันก็ต้องมี
มีมีหลากหลายแหละ
อืม
แต่เราก็แบบว่า คอสมอสก็มีนะว่าจะจัดคอสมอสอยู่
อืม
คอสมอสดอกนี้ดอกบานๆนะจัดไปแต่เขาขายเอาไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เคยเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
อืม แต่คอสมอสจัด บางคนว่าจัดยังไงคะจัดคอสมอสอะไรเงี้ยจัดง่ายๆคอสมอสจัดง่ายมาก จัดใส่ดอกนู่นนี่นั่นใส่เข้าไป เพราะดอกมันบานอยู่นะบานพระโรโทอยู่แล้วครับ อันนี้จัดเป็นสไตล์หน้าเดียวนะครับ ท่านผู้ชม ผู้ชมจัดสไตล์หน้าเดียวนะครับ
จัดยังไงก็สวยครับ คนมีฝีมือครับผม
ปักมันเข้าไปก่อน
วางใบก่อนใช่ไหมครับ
วางใบก่อนครับ ใส่ใบเล็กๆก่อนใบรูป ใบอะไรวะเนี่ยใบหลังเต่า ใบหลังเต่า สี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องใบหลังเต่าจ้า ใส่ใบหลังเต่านิดนิด นะครับผม ใส่ลงไป อันนี้มันจะมีทั้งหมดหกดอกนะครับดอกตัวนี้ ลิลลี่อ่ะนะ ลิลลี่หกดอก กิ่งหนึ่งมันจะมีสามสามดอก เนี่ยฮะ นี่นะนะครับ ก็มีใบ ใส่ใบแล้วมั้ง เห็นมีใบอะไรใส่ก็หยิบมาใส่นะครับ คือเห็นต่อหน้าแล้วก็ไม่บอกบอกว่า ไม่ได้บอกว่าเราจะเตรียมใบอะไรนะเห็น อะไรที่อยู่กองอยู่โต๊ะก็หยิบใส่ก่อนแล้วกัน แดงชมพู อันนี้ใบหมากใบทางหมากแต่ใบอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เรียกใบอะไรไม่รู้เพราะว่ายังไม่ยังไม่
นกแก้วด่างหรือเปล่า
ฮะ
ราชินีนกแก้วด่าง
เออเราจะนกแก้วด่าง ตายแล้วแล้วชื่อสวยมากเลย ชื่อเก๋ๆราชินีนกแก้วด่างนะครับ สวยๆเก๋ๆ ใส่ใบเข้าไปก่อน ใบเต็มละแล้วค่อยใส่ดอก เต็มละ แล้วก็ติดปิดใบปิดใบให้มันให้มันดูหนาๆก่อนใส่ใบนี้ครับใบหมอกๆใบฟิโล ใบฟูชี ใบฟูชีเนี่ยใส่เข้าไป อันนี้วางใบก่อนก็ได้วางใบก่อนนะครับเนี่ยฮะเห็นไหม วางใบก่อนวางใบก่อนนะ รวบรวมใบมันลงไปก่อน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ให้มันดูหนาๆยึดใบมันอ่ะ ใส่ใบแล้วนะเห็นไหมก็ประมาณรูปทรงประมาณนี้นะครับอันนี้ช่องว่างตรงนี้เราก็จะใส่ดอก ดอกเนี้ย ช่วงอันนี้มันต้องมันต้องดามลวดนะครับ คือใส่มันต้องใส่ลวดเข้าไปด้วย ดามลวดเนี้ย ถ้าใครไม่มีลวดก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นได้แต่มันจะแข็งนะ ไม้เสียบลูกชิ้นมันไม่สามารถที่จะดัดได้เพราะฉะนั้นจะ ถ้าถ้าจะให้ดีถ้าเราจะจัดดอกไม้แล้วให้มันดูแบบ ออกมาให้มันดูพลิ้วๆหวานๆเนาะ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่ายังจัดดอกไม้ไม่เก่งมากถ้าใส่เป็นไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็มันก็จะแข็งๆจะไม่สวย
ใช่ใช่ลวดลวดดัดง่ายกว่า
อ่าแล้วมันจะดัดง่ายหน่อยจะดัดได้ตามมือเราแต่ถ้าแต่ถ้าบางคนเนี่ย ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นอย่างเงี้ย มันมันมันจะมันจะไม่ได้มันจะ มันรูปทรงมันจะไม่ค่อยได้อะรูปทรงมัน ไม่เป๊ะอะนอกจากว่าคนเขาจะเขาเป็นโปรมือโปรแล้วนะเขาใส่ได้นะครับ มือโปรแล้วก็เขาก็ใส่ไม้เสียบลูกชิ้นได้ เพราะว่าเขาจะต้อง วางเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยไง เขาไม่ดึงออกมา แต่ถ้าใส่ดอกไม้แห้งอ่ะ ถ้าไม้เสียบลูกชิ้นมันจะดูแข็งแข็ง พอมันดูแข็งแข็งเราก็ต้องใส่พวก ตัวแต่งตัวอะไรให้มันดูอ่อนช้อย มันมันมันแก้ยากนะบางทีอะ ตรงเนี้ย ดอกมันก็จะงอๆหน่อยนะครับ ก็ดัดเอา แหม อันนี้ฉันก็อะไรก็ไม่รู้จะแอบฉันทำไม เทปแล้วก็เทปแผ่นก่อน ให้มันดูแข็งแรงเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีลวดนะมันจะเป็นพลาสติกแต่พลาสติกหนามันจะแข็ง มันจะดัดไม่ไปตาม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 ทรงที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวนี้ช่วย นะครับ งานมันสวยจริงๆอยู่แล้วแต่บางที ทางเมืองจีนเขาไม่ได้ใส่ลวดมาให้เรา
ใช่ใช่
แต่เขาใส่พลาสติกแข็งมา
เราต้องหาเอา
เราก็ต้องหาอะไรที่มันแก้ไขได้ครับ
บางทีก็ทำมาเพิ่มครบชอบบางทีก็
ใช่บางที สั่งอะไรมามันครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกล้วยไม้ที่ผมเป่าอยู่โอ้โห
ใช่
มันแล้วตอนนั้นมันจะจะเสียบมาให้
ใช่
คอยครบช่อ
อืม ของที่เราสั่งมาบางทีมันจะแบบไม่เหมือน ไม่ได้ตรงเป๊ะเหมือนที่เราทำเลย ไม่เหมือนงาน handmade ที่เราทำนะพวกดอกบุ้งดอกบัวดอกอะไรเงี้ย เราทำออกมาแล้วโอเคมันสวยนะมันได้อยู่ แต่บางตัวมันก็มันไม่ใช่อะเนาะ ทำยาก เดี๋ยววันนี้เราจะจัด จะจัดบัวอีกหนึ่งแจกัน บัวบัวผ้าที่เรางาน handmade ที่เราทำอยู่อะ เราจะจัดบัวออกมาหนึ่งแจกัน เก๋ๆ จะไปเลยสามชุด เอ๊ะจะทันไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมสี่ ห้าหก เพราะดอกมันบานไงลิลลี่อันเนี้ย <coughs> ดอกมันจะบานเท่ากันหมดเลยนะ เนาะ
ครับไม่มีดอกเล็กดอกเท่ากันหมด
เออดอกไม่มีดอกเล็กดอกใหญ่มีแต่ดอกดอกตูมก็มีตูมเล็กกับตูมใหญ่
มา เท่ากันในดอกเนี่ย
ใช่แต่เราแต่เวลาเราวางไง วางตามช่องไฟช่องว่างช่องอะไรเนี่ยเราต้องวางให้ ให้เป๊ะๆเลย เนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ดัดเอา เดี๋ยวมันก็ดัดได้นะ เราก็ลองวางดูก่อนวางวางตามสเต็ปเราก่อนที่เราต้องการก่อน ได้ไหมอะไรก็ได้ก็ใส่ไป เนี่ยฮะ ช่องไฟ มันมีช่องว่างช่องอะไรก็วางได้ ได้หรือเปล่าอะไรก็ได้ก็วางไป คือถ้าเราใส่ ใส่ลวดใส่อะไรนะมันจะดัดได้ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะแบบว่า เปิดร้านหรือว่า อยากจะซื้อแบบว่าดอกไม้ไปขายทางร้านเราก็มีนะฮะ หรือจะเป็นแจกันเป็นอะไรเงี้ยครับก็มีขายนะครับราคาไม่แพง อย่างเงี้ยอย่างแจกันเนี้ยเราขายส่งอยู่ที่สี่ร้อย ลูกค้าก็ไปทำกำไรเอา บางคนเขาไปซื้อมาสี่ร้อย สี่ร้อยเนาะ เขาขายเราขายข้างนอกก็หกร้อยแปดร้อยเนาะขายส่งทีนึง
ใช่ครับผม
แปดร้อยพันหนึ่งอะไรแล้วแต่ครับ คือแจกันมันไม่ใช่เล็กนะแจกันมันใหญ่ มันมันมันทำกำไรได้แล้วก็ผ้ามัน ผ้ามันเนื้อดีไง ผ้ามันเนื้อดีมันเป็น พี ยู เนี่ยอย่างดีอ่ะ มันไม่ใช่เป็นผ้าเนาะ กลีบมันจะเนียนมากเลยลิลลี่กลีบมันเนียน ยอมรับว่ารุ่นนี้สวยมาก เนียนแล้วก็สวยมากครับ คือเราขายราคาส่งอยู่แล้ว สี่ร้อยคือลูกค้าเข้ามาก็คือสี่ร้อยอะ อะไรอย่างเงี้ยราคาส่ง ใส่ เรียบร้อย แล้วก็ใส่ดอกเล็กๆแซมนะเอาเป็นกุหลาบแล้วกัน สีใกล้ๆเคียงกันแล้วกัน จะได้ไม่ต้องตัดกันมากบางคนถ้า ถ้า เราเราเราไม่เล่นสีแล้วก็ใช้สีที่มันใกล้เคียงกันนี่แหละครับแซมเอามันก็สวยแล้วแล้วก็ค่อยๆใส่ใบไปแต่งตกแต่งอีกทีนึง ได้แล้วเนี่ยครับ ไปสามดอกพอ อยู่ในกลุ่มนี้แหละไม่ต้องใส่มันสูงมาก ไม่ต้องให้มันเด่นมากเด่นเดี๋ยวมันจะไปข่มดอกลิลลี่เรา เราต้องการให้ลิลลี่สวยชูช่อสวย ให้มันเด่น เพราะว่าเราขายด้วยกันนะ เอาลิลลี่เป็นตัวเด่น เราไม่ใช่ใช้กุหลาบตัวเด่น เราใช้ก็ใช้นิดหน่อยพอ เพราะใส่เยอะไปอ่ะ มันจะไปข่มกัน ตรงไหนอะไรเงี้ย ฉันจะวางตรงไหนอะไรเงี้ยใส่เยอะไปไม่ได้ต้องสามดอก อันนี้ก็ตัดกิ่งแล้วนะฮะ ไม่ได้ใส่ทั้งหมดแล้วก็ตัดค่อยๆตัดออก แต่งนิดนึง แต่งกงแต่งกิ่งให้มันดูสวยงามครับ นี่ครับ
เสียงลมพัด เสียงลมแอร์พัดเฮ้ย
ลมพัด สายลมตำผู้ดังตาม กำผู้ขามบ้านเฮาแน่นาง เพลงอะไรเพลง หอยกอดผู้ยอดรวยเออ จำได้แล้ว ดังมากเขาบอก ตอนนั้นว่าจะไปอยู่ ฝนตก หมอลำมา ไม่ได้ไปหาหมอลำเลย
อ๋อ เพชรเกษมอะนะ
ไปเกษมมานะนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ปฐมปฐมไปที่วัดอ้อมน้อยเนาะ โอ้ยเสียดายฝนตกมันไม่ได้ไปเลย แต่บางทีก็ไม่อยากไปไปเดี๋ยว เบื่อเพราะคนขี้เมาตีกัน ไปดูหมอลำดีๆก็ตีกันใส่โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ไปตีกันใส่ด้านหมอลำเป็นอะไรไม่เข้าใจ เฟี้ยงของเฟี้ยงหินใส่กันโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ กลัวโดนลูกหลงแล้วก็เลยตั้งแต่นั้นไปก็ไม่ไปดีกว่า ไม่ตีกันทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจ เห็นหน้าตีกันตรงไหนเลยตีหมอลำ เหยียบตีนกันแล้วก็ตีกันโอ้สู เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่จะจ้างมาทั้งวงเลยดูเอง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เออ <laughs> จ้างมาทั้งวงเลยจะนั่งดูเอง ตรวจบัตรสุขภาพทุกคนฮะโรคจิตไม่ต้องเข้า <laughs> เข้าดูได้นะแต่ห้ามตีกันในงานท่านบอก ตีกันงานพวกเธอต้องจ่าย นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราจะไม่ใส่ ใบอะไรมากมายครับนะฮะเสร็จแล้ว นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งแจกัน ท่านผู้ชม สีส้มกับสีชมพู เข้ากันเข้ากันเสื้อเดี๋ยวดูเสื้อกับดูเสื้อก่อน ดูเสื้อกับดอก ลิลลี่สีชมพู ไงตัดกันดีไหม หรือว่าจะเข้ากันอยู่
ครับเออ ใช่เข้มกับอ่อนโอเค
เออสีมันก็แบบว่าออกหวานๆวันนี้ ใส่ปุ๊บเราจะเป็นเบาหวานเลยนะจ๊ะ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนั้นนะครับท่านผู้ชมท่าน เอฟ ซี ทั้งหลาย สนใจก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง มีดอกไม้จำหน่ายนะครับ ขอบคุณครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ สีชมพูนะครับ เป็นลิลลี่สีชมพู ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ